คราวนี้ เราเพิ่มจำนวนบิต ให้เป็น8บิต หลักการยังเหมือนเดิมไหมครับ หลักการยังเหมือนเดิมก็คือ คุณประกาศเลข unsigned char ใช่ไหมกับ char เฉยๆ เหมือนที่ผมบอกไปก็คือ เมื่อจำนวนบิตมันเพิ่ม range หรือย่านของตัวเลข มันเพิ่ม จาก 0 ถึง 255 ฐาน 10 แต่ คราวนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ จาก 0000 ฐาน 2 ไปจนถึง 01111 ฐาน 2 ถ้าผม เขียนย่อๆผมเขียนว่าอะไรครับ 7 F ใช่ไหมผมเขียนย่อๆว่า 7F นะมันคือ 0111 1111 ฐาน 2 ถ้า เลขตรงนี้ล่ะ ผมเขียนย่อๆว่า 80 ฐาน 16 ฐาน 16 โอเคไหม ดูนะ ที่บวก127มันคือตำแหน่งนี้ ก็คือที่ 0111 1111 ก็คือ 7F ฐาน 16ตัวนี้ก็ 7F ฐาน 16 นะ พอขึ้นไปที่128เลขที่อยู่ครึ่งล่างมีไหมบวก128ไม่มี มันเกิน ขอบเขต ภาษาอังกฤษใช้คำว่า out of range ไว้ละ มันเกินขอบเขตมัน out of range นะครับแต่เรายก ชุดนี้ ไปแทน เลข ที่เป็นลบ เห็นไหมครับเรายกเลขนี้มาตรงนี้ เรายก เลขนี้ ไปตรงนี้ เห็นไหมกลายเป็น ลบ128ถึง ลบ1นะเราเรียกเลขข้างล่างว่า two's complement เพราะฉะนั้นคำว่าเลข two's complement มีทั้ง บวกและลบ โอเคไหม ให้คุณล้างสิ่งที่คุณเคยเรียนเกี่ยวกับคำว่า two's complement ออกไป แล้วมาเรียนใหม่ อย่างถูกต้อง ตามหลักมาตรฐานสากล นะครับคำว่า two's complement คือเลขที่มีทั้ง บวกและลบ โอเคไหมมันเป็นแค่วิธีการตีความ อย่าไปมองว่ามันเป็นเลขพิสดารมันเป็นแค่วิธีการตีความเพราะคุณเห็นแล้วว่า1111มันคือเขียนย่อๆว่า F F ฐาน16เนี่ย F F ฐาน16มันคือตัวนี้ใช่ไหม เป็นได้ทั้ง บวก255และขณะเดียวกันถ้าตีความแบบ two's complement มันคือ -1นะครับ โอเคไหมพอจะเห็นภาพไหม นี่คือเลข8บิต แล้วถ้าเลข16บิตเลข32บิตเลข64บิตมันจะเป็นแบบนี้ไหม คำตอบก็คือใช่ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับมันเป็นแบบนี้นี่เอง นะ เชื่อผมไหม ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพวกคุณทำแลบ5ไม่ใช่แลบ4นะแลบ5แลบ5เราจะเขียนโปรแกรมภาษา C บนบอร์ด Raspberry Pi แล้วทำให้คุณเห็นได้ว่า FF เนี่ยมันคือ เนี่ย เลขที่มี1ทั้งหมดเนี่ย ในตัวแปร integer ที่มีทั้งบวกและลบเนี่ย มันคือ -1โอเคไหมครับนะคอมพิวเตอร์ตีความว่ามันคือ -1โอเคนะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นขอทบทวน concept เดิมก็คือไม่มีเครื่องหมายก่อน พวกคุณรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องเสียเวลา ทบทวนเยอะ นะครับ พร้อมไหม ดูนะครับ ถ้าเราประกาศขึ้นต้นด้วย unsigned unsigned นะ42 10 0นะครับ 0b คืออะไรครับ 0b 0b คือบ่งบอกว่านี่คือเลขฐาน2 0b บ่งบอกว่านี่คือเลขฐาน2ถ้า 0x พวกคุณรู้แล้วว่านี่คือเลขฐาน16โอเคไหม นะ นั้นการที่พวกคุณเขียนแต่ภาษา ล่างๆไอ้พวกบนๆเนี่ยภาษา Python เนี่ย มันทำให้คุณเข้าใจ ภาษาล่างๆได้ยากขึ้น นะครับมันทำให้คุณยิ่งเข้าใจฮาร์ดแวร์ได้ยากขึ้น นะครับแต่ถ้าคุณเข้าใจได้ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ นะครับ โอเคนะ ผมคงไม่ต้องอธิบายนะว่าคุณจะแปลงจาก ฐาน10เป็นฐาน2อย่างไร นะครับหรือจากฐาน2เป็นฐาน10อย่างไร นะครับเพราะพวกคุณเรียนมาแล้ว นะขออนุญาตยกตัวอย่าง การแปลงเลขจาก ฐาน10ไปเป็นฐาน2นะครับก็คือ อันนี้คือวิธีการหาร อันนี้คือวิธีการลบ โอเคไหม วิธีการหารพวกคุณรู้แล้วก็คือ เอาตัวเริ่มต้น จากฐาน10หาร2ไปเรื่อยๆได้เศษอะไรเก็บเอาไว้ แล้วก็หารต่อหารต่อเรื่อยๆนะครับได้เศษอะไรเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้แล้วสุดท้ายคุณอ่านจาก ล่างขึ้นบนใช่ไหม คุณอ่านจากล่างขึ้นบนคุณก็จะได้ 0 1 1 1 1 0 1 1 0 1 1 1 1 0 1 1 นะครับ โอเคไหมครับนี่คือ123ฐาน10แต่ถ้าคุณใช้วิธีลบ ดูนะ มันต้องใช้ความจำนิดนึง ก็คือบิตที่7เลขประจำตำแหน่งบิตที่7คือ2ยกกำลัง7มันคือลบมันโทษมันคือบวก128อย่าลืมนะว่านี่เรากำลังพูดถึงเลข unsigned นะ บิตที่6ก็คือ64บิตที่5ลดลงไปเรื่อยๆแล้วคุณก็เอาไปตั้งลบกับตัวตั้ง ลบโทษ123ลบ128ได้ไหม ลบได้ไหม ไม่ได้เพราะ123น้อยกว่า128เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์เป็น0บิตที่7เป็น0โอเคไหมครับถ้าลบไม่ได้จะกลายเป็น0หลังจากนั้นให้ดึง128ลงมา เอ้ยโทษผมพูดผิดอีกแล้ว ให้ดึง123ลงมา ลบกับ64ได้ไหม ได้ ให้ใส่1เหลือเท่าไหร่ครับ123ลบ64เหลือ59 เหลือ59นะให้เอา59เป็นตัวตั้ง เห็นไหมลบ32ได้ไหม ได้ใส่1เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ27หลังจากนั้นให้เอา27เป็นตัวตั้งลบ16ได้ไหม ได้ เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ11เห็นไหม หลักการลบมันก็คือการบวก นะเพียงแต่เราทำให้มันเห็นเป็น รูปธรรมมากขึ้น นะครับลบไปลบมาจนสุดท้ายตัวตั้งเหลือ0โอเคไหมคุณก็จะได้ว่ามันคือ01111011ฐาน2อ่านจาก แบบนี้ โอเคไหมครับพอจะเห็นความแตกต่างไหมว่านี่คือบิตที่0นี่คือบิตที่7แต่พอมาฝั่งนี้ นี่คือบิตที่7นี่คือบิตที่0นะครับ โอเค